ทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราติดอยู่ในหอพักที่ ไม่ปกติ ทุกคนจะทำยังไงอะ แล้วตอนนี้นะคะพี่ก็ติดอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้ที่แห่งนี้มันก็มีอะไรบางอย่างอ้ายมันมาแล้ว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  และนี่ก็คือเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Sweet Home เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยไม่ให้เวลาอธิบายอะไรเลยเหรอ โอ้ยหัวจะปวด และในหอพักแห่งนี้นะคะทุกคนผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ต่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเรา จะกลายร่างหรือเปล่านะ วิธีการที่จะเล่นในแบบนี้แล้วเอาชีวิตรอดได้นั่นก็คือ การที่เราต้องรักษาจิตใจของเราให้มั่นคงหนักแน่น ใช่แล้วค่ะทุกคน เราจะต้องเอาชีวิตรอด จากเหล่าผู้คนที่กลายร่างกันให้ได้นะคะ แล้วในระหว่างทางมันก็จะมีก้อนสีเขียวๆให้เราเก็บ มันคือมันเองใช่แล้วค่ะทุกคน โอเคแสดงว่ามันมีไอเทมที่เราสามารถครอบครองได้นะคะ อุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยไอคนนี้มันกลายเป็นอะไรอะอุ้ยมันมี8ขาโอ้ my god ทุกคน โอ้โหแสดงว่ามันมีสัตว์ประหลาดหลายตัวนะทุกคนคือเขาทำถึงมากเลยนะแต่ละตัวคือแบบหน้าตาไม่เหมือนกันเลย โอเคเราสามารถที่จะเก็บอาวุธได้นะคะ มาค่ะเราไปกันต่อเลยดีกว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราควบคุมจิตใจของเราไม่ดีแล้วก็ เราอาจจะกลายร่างเหมือนกับผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะทุกคน โอเค เราจะรอดไปด้วยกันโอ้ย ทำไมกำแพงถึงพังแบบนั้นล่ะคะ เอาไงดีวะทุกคนจะไปต่อหรือว่าอยู่แค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยนี่นะนี่นะฉันจะจัดการมันแล้ว
ไอ้หนูรีบเพน
ฉันจะไปตุยไฟ
เดี๋ยวก่อน นี่เฮ้ยเรามีอาวุธเดี๋ยวเราช่วยนายเองนี่นะเราแค้นมานานแล้วไอ้ตัวเขียวนี่มันทำให้เรา เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยแต่เราไม่ยอมแพ้หรอกเราจะจัดการมันเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนทำไมนายไม่มาช่วยเราเพื่อน
ของแท้ของจริงนะครับคุณผู้ชม
คำถามคือทำไมนายถึงไม่มาช่วยเราล่ะเพื่อน สรุปได้เลยละกันในแมปนี้ไม่มีเพื่อนมีแต่ผีโอ้ย แล้วดูเขายืนอยู่ตรงนั้นโอ้โหมากันเต็มเลยทุกคน เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปที่ชั้นล่างสุด เราจะเจอกับจุดที่ปลอดภัยนะคะ โอเคระหว่างทางขอแวะดูอะไรก่อน ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้เก็บเลย ห้องพักแต่ละห้องถูกเปิดไว้หมดแล้วนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้คนหายไปไหนกันหมดเฮ้ยรีบไปรีบไป รีบลงมาแล้ว เราจะต้องทำการลงไปข้างล่างนะคะ จะได้ปลอดภัย มันมีลูกศรชี้นำทางเราอยู่ค่ะทุกคนโหยโคตรตื่นเต้นว่ะยังไงดีตอนนี้ก็ลงมาที่ชั้น7แล้วนะคะ อุ้ยเหมือนกับมุงกันอยู่ข้างล่างป่ะวะ โอเคมีแผ่นไม้ให้เราเก็บได้นะคะแผ่นไม้นี้จะสามารถเอามาสร้างห้องได้ครับห้องได้ทุกคน เอาล่ะอยู่ที่ชั้น6แล้ว ลงต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะ ลงไปที่ชั้น5ชั้นล่างสุดมันจะมีอะไรวะโอเค ลงไปที่ชั้นต่อไปเลย ตอนนี้ยังไม่เจออะไรแปลกๆนะทุกคนชั้น4แล้ว เราสามารถที่จะกระโดดลงไปเลยได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะเพราะว่ามันอิงหลักความเป็นจริงกระโดดลงไปอาจจะตุยได้โอเค ลงไปอุ๊ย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  เร็ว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 โอเคชั้น2เฮ้ย เหมือนมีอะไรบางอย่าง เราถูกว้ามาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็เจอเข้ากับตัวเรา สามารถกดพูดคุยได้นะคะทุกคน เอาแล้วไง เราจะยอมแพ้ดีไหมอะลองยอมดูดิทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเมื่อจิตใจของเราถูกครอบงำโอ้ my god เราก็กลายร่างเป็น กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด แล้วเป็นสัตว์ประหลาดที่โชคร้ายด้วย เราไม่ต้องมาเกิดตรงนี้เดี๋ยวก่อน ไอคนนี้ทำไมมันถึงทำเราแบบนี้ล่ะ เฮ้ยเราเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันแต่ทำไมนายถึงทำแบบนี้เราจะสู้ละเราจะสู้สู้ด้วยสู้เห็นแบบนี้เราสู้นะนี่แน่ เขาโกรธอะไรเรา โกรธแค้นเครื่องโกรธอโทษฉันยายนี่แน่ เราแค้นอะไรกันมาขนาดนั้นเฮ้ย โอเคทุกคนนี่นะคะไม้ที่พี่บอกไว้เราสามารถที่จะเอามาสร้างกั้นห้องแบบนี้ได้นะคะพวกเราสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็จะเข้าห้องเราได้ยากขึ้นเว้ยแต่อยู่ดีๆไอคนนี้มันเข้ามาได้ยังไงก่อนแล้วพอเข้าเสร็จแล้วดูมันนั่งเฉยๆทุกคน เอาไงดีอะเราควรที่จะไปสะกิดเขาดีไหม นาย เขาไม่ตอบอะไรเลยนะ คือเขานั่งเงียบมากเลยทุกคน เวลาก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว คืออะไรเฮ้ยแปลงร่างว่ะ เป็นตัวอะไรอะ โอ้โห พระเจ้า โอเคเราโดนครอบงำพอดี กลับมาคุยกับตัวเราอีกหนึ่งครั้งอ่ะลองดูดิลองจำนนจำยอมดูจะกลายเป็นตัวอะไรเราต้องกลายร่างไปสู้กับมันแล้ว และตัวที่เราได้ก็คือ จะสู้ได้ไหม อ่ะลองดูสักตั้ง นายเมื่อกี้นายเรานายทำเราเหรอนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เอ้ยสู้ไม่ไหว